เพิ่นเนาะ ผู้ก็ทำตามเพิ่นขอร้องเนาะ ขอร้องเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดขึ้นให้ให้พวกอีสานเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ปู่จะขึ้นให้เขาเจ้าเฮ็ดบ่งามดอกปู่ว่ามันสิเฮ็ดด้วยใจเพิ่นว่า มันอยู่ที่ใจของคนเนาะจะบูชาเนาะ
เอากะ
บูชาจะบูชาเพิ่นว่า
กราบนมัสการปู่
อ่ะอ่ะเจริญพรเจริญพรกำลังจังบายศรีจะขึ้นให้เราอยู่
ครับครับ
ขึ้นให้แม่เพิ่นมื้อแลงนี่ล่ะกำลังจังแช่น้ำให้อยู่
ครับนมัสการครับ
โอ้
ได้ได้อ่ะอ่ะ
มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงปู่คือเก่าน่ะปู่เพราะว่ามื้อนั้นคักโพดไว้โนนสมโฮงแม่แตกตุ่มแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดสองบ่โอเค
เจ็ดสอง ผู้ให้สองเม็ดเดียว
อืม
สองเม็ดเดียวปู่ก็บอกว่า มันมีอยู่ไปเบิ่งอยู่แม่ตะเคียนเนาะ บอกว่าเห็นบ่แต่แม่นหยังเจ็ดสองมาเบิ่งว่าซั่นแล้วว่า โอ้ย มันก็เจ็ดสองเมืองเกิ่งนี่เนาะ
มัน มันมันนี่เอาจังไดบัดนี้มาบัดนี้มามาจังไดบัดนี้อ่ะอ่ะ
อ่ะวันนี้ก็สิถามปู่อีกคือเก่าตัวมีหยัง แนวทางสำหรับมื้อนี้มีตัวใดปู่
ไม่ เอาด่วนๆแล้วเนาะบ่ต้องซีเรียสเนาะ
ครับบ่ต้องซีเรียสปู่
อืมให้ให้ให้เพิ่นไปโลดคือว่า
ขอเหล้าดิปู
ฮะ
ลาวพัฒนา
ขอเหล้า
อ้าวขอต่างประเทศอีกแล้วบ่ขอฟัง
ครับ
ขอต่างประเทศครับ
พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> ขอต่างประเทศติ
น้อยและลาว
โอ้ขอขอต่างประเทศเนาะ
ครับ
ไป
เอาเอา
ไปเวียดนามแล้วก็มาลาวนะครับ
ฟังฟัง ฟังขัวฟังพุ่นติ
ครับ
ครับ
<laughs> โอ้ฟังขัวฟังพุ่นเนาะอืม ขัวขามเฮาฟังซ้ายของเฮาเนาะ
เอาฟังใจปู่
เอาฟังซ้ายเฮาเลยขามเฮาเอา อย่าบ่บ่มากทำเพลงเอาเนาะ
ครับ
ก็ปุ้ยได้เตรียมนี่ขึ้นให้เราแน่ๆเพิ่นก็ให้ให้แดดอ่อนลมตกกันเนาะเพิ่นสิขึ้นให้เพิ่น
ครับ ครับปู่นี่บ่พูดพร่ำทำเพลงละปู่ปู่
บูบูชา แม่นๆ เอาไปเก้าตัวเดียวโลดไป
เข้าตัวเดียว
วิ่งเก้า
เออเก้าตัวเดียวโลด
เอาไปใส่หยังน้อปู่บัดนี้เก่า
นั่น ไม่ใจปู่ก็มาเก้าเจ็ดแล้วเนาะ
นาน
อื ม
เจ็ด
<laughs> เออ ไปผู้มาเก้าเจ็ดแล่นเอา
เก้าเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องเอฟ ซี เอา
นั่นน่ะใจปู่มักจังซั่นเด้
ปู่บ่เว้าหลายแนว
บ่บ่เอาหลายแนว
บ่เว้าหลายอย่างมื้อนั้นปู่ก็ยังบอกว่า
นั่นน่ะ อืม
สองคันสองบัดนี้ผู้ปู่ปู่พาไปเบิ่งที่แม่ตะเคียน
อืม
บอกว่ามีเจ็ดสองว่าซั่นปู่บอกว่านี่เอาขายเอาว่าซั่นเจ็ดสองแม่นอีหลีพี่น้อง
อืม
มือนี้ได้บัน
มื้อนี้ปู่บอกว่ามีเก้าตัวเดียวว่าซั่นบอกไปบอกมาปู่ว่าเอา
วิ่งเก้า
อืม
เจ็ดใส่ว่าซั่น
เก้าเจ็ด
เลยเป็นเก้าเจ็ดตัวเดียวโคโล บ่ได้ยากเลย น้อยๆแข็งๆพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายก็แคปหน้าจอ บ่ได้เขียนยากหรอกล่ะให้ โอ้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอทีมงานเขียนไปก่อน
อืมขึ้นหน้าจอเนาะ
เก้าเจ็ดเนาะ
แม่น
ถ้าพี่น้องอยากแคป
เก้าตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ
เรามันเก้าตัวเดียว อืม
ปูนี่แม่นอยู่เลยครับพี่น้อง
โอ้ยแม่น รัฐบาลไทยกับแม่น เห็นบ่ปู่บอกว่าสามสาม เอาสามสามตัวเดียวหาตัวซะอืมอืม
ยืนยืนเก้าสามให้ตัวเดียวเนาะหาหลักใส่ก็บ่เฮ็ดเอาเนาะ
อืม
อืม
ให้แจ้งบ่ได้แล้วเนาะปานนั้น
โอ้ยคัก
ยืนให้เอาเก้าสามสองตัวเด้อ <laughs> หาหลักใส่เอาผู้ก็ว่าจั่งซี้เนาะ นั่นน่ะเพิ่นสิพ่อ
เอาเสียบ
ผู้ผู้เข้าใจเนาะ
เอาตั้งตั้งไว้
สร้างมาผมพามาแล้ว อืม
ตั้งไว้นี่ได้บ่เนี่ย
ได้ครับ
ได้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 อย่าไปย้านอย่าไปอายเฮาเฮาหามาสร้างดอกเฮามาสร้างบ่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเอามาสร้างอย่างเดียวที่ปู่น่ะ
ถอยของพ่อเอาอีก
แม่นปู
เพื่อสร้างมีบาทหนึ่งสองบาทได้เพิ่นทำมาพันสองพันก็เอามาซื้อมาปูนแล้วซื้อมาเลยบ่มีพอหลวงปู่บิณฑบาตได้เนาะหนึ่งง่ายๆปู่บิณฑบาตฉันได้เสือเพิ่นเช้าแลงก็บิณฑบาตตอนเช้าก็บิณฑบาตนั่นน่ะเฮ็ดเอาเพิ่นว่าค่อยมีบาทหนึ่งสองบาทค่อยสะสมไว้เนาะมันก็สิเต็มค่อยสร้างให้
ครับ
เราบ่อวยหัวให้เพิ่นบ่
ญาติ
ว่า
สร้างให้ญาติธรรมเฮาเห็นว่าเฮาสร้างอีหลีทำจริง
เพราะว่าปู่เด่นวิ่งเก้าเนาะ
ปูเด่นเก่าบอกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี กลับเอาน้ำเด้อครับกลับหัวครับความหมาย
<laughs> เบิ่งพิจารณาเอา
เก้ากับหกตัวเดียวกันให้พิจารณาเอาครับ
แม่น อืม
แคปหน้าจอได้ครับ
บ่หลายตัวน้อยๆแข็งๆ
เอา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 ซ้ำนี่ล่ะ
ครับเขาคือเขารุดคือรุดประสันปูเพิ่นว่า
แม่น
วิ่งปู่แม่นมากเด้อ
แม่น
วิ่งตัวเดียวนี่แม่นมากเลยทุกครั้งไม่มีหลุดบ่ว่าไทยหรือลาว
สายวิ่งนี่บ่พลาดได้ครับเก้า
สายวิ่งสายรูดนี่วิ่งรูดเก้าเม็ดเดียวครับมือนี้เราต้องไปเฮ็ดหยังหลายปูว่าเลขมันลอยมาอยู่อยู่ในนี่แล้วปูว่าบางหนึ่งก็ได้แนวทางจากพ่อถมมาแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้แนวทางจากปู
ดูหลานพิจารณาเอาเนาะเพื่อบุญกุศลเฮาสัมพันธ์กันได้สร้างร่วมกันเนาะ
ครับ ครับปูนนสมพงษ์นี่แม่นมากครับตอนนี้ปูเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ
หลวงปู่ให้สร้างร่วมกัน สร้างห้องน้ำไว้เพื่อลูกหลานสิมาเพิ่นสร้างไว้เรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้ห้องน้ำใกล้สิแล้วเนาะปูเนาะ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อัน
ค่อยต่อเติมไปเรื่อย
ครับ
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยอืม
ต่อไปพี่น้องมากก็สิได้สะดวกสบายเนาะ
แม่นน้ำเฮาก็เจาะได้แล้วล่ะน้ำก็เรียบร้อยแล้ว
น้ำก็เจาะได้แล้วมาปู
ก็รอแต่พลังงานแสงอาทิตย์ <laughs> ใจเย็นๆก่อน
ยังพลังงานแสงอาทิตย์กับกุฏิอยู่
อืม กุฏิพอแล้ว
กุฏิกุฏิเอาแค่นี้มันบ่ปู
ปู่พอแล้วส่ำนี้พอแล้ว
โอ้กุฏิปูบ่เอาใหญ่ดอกว่าซั่น
บ่พอแล้วบ่บ่เฮ็ดต่อเอาส่ำนี้พอดีเฮาเฮาเฮา
โอ้เพิ่นบอกว่านั่น
พอใจในสิ่งเราเฮามีอยู่นะ
ครับผม
บ่อยากไปดิ้นไปรนจังซี้นะพอแล้วล่ะ
มันคล้ายๆกับว่าเฮียนเสาเดียวฟากไม้ไผ่ตัวนี้เนาะปูเนาะ
<laughs> เอาล่ะ
ถ้าแม่นโยมอันนี้พระก็
เออมันหลายไปก็ ขอให้เฮา
กระท่อมกระท่อมหลังเดียวนี่ล่ะ
นั่นพอใจสิ่งเฮามีอยู่ก็พอแล้วนะความสุขส่ำนี้ล่ะ
ครับ
เฮาบ่ไปบืนไปให้เฮาทุกข์ใจเฮา
ครับครับ
มันก็นั่งภาวนาหลบแดดหลบฝนได้ก็พอละส่ำนี้พอแล้ว
ขอให้มีหม่องหลบฝนกับหลบแดดเนาะปูเนาะโอ้สาธุสาธุ
แม่นแม่น ค่อย
แบบทันโดดเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้
สาธุ
โดดๆนั่นล่ะ
ตาม
สาธุ
ได้
ตามหลักเกณฑ์นะเนาะปูเนาะ
แม่นพอดีกับของสงฆ์เพิ่นกำหนดเดะนี่
ครับ
พอดีบ่อ้วนบ่ใหญ่พอดีพองาม
ครับ
แค่รับแค่นั่งสมาธิไปซื่อๆพิจารณาในสิ่งเฮาอดีตที่ผ่านมาจั่งใดคือเบิ่งเบิ่งอดีตเจ้าของมาก็มาพิจารณาโอ้เป็นจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับผม
บางทีเพิ่นได้มาก็เอ้าเพื่อเฮาได้มาก็แบ่งแบบแจกลูกหลานออกไปจั่งซี้นะ
ครับ
ได้มาเห็นก็แจกเพิ่นไปอืมให้ลูกหลานมีโชคมีชัยเด้อผู้ได้รับชมในช่องก็ได้ของช่องใดแน่ก็ช่องช่องพศพระโชคบ่
ก็มี สอพาโชคคนเดิมแล้วก็สอพาโชคแล้วก็มีนวลพารวย
เอ่อกับ โอ้
สุขใจชาแนล
โชคชัยชาแนล สุรสินพาโชค
โอ้
หลายช่องอยู่ที่จริงมันหลายช่องครับ ทั้ง Facebook ทั้งหยังก็เป็นสิบกว่าช่องนะปู่อยู่นี่
เป็นกดไลค์เนาะเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะเพิ่นว่าซอยกันคนละไม้ละมือความสำเร็จก็อยู่เฮาร่วมแรงร่วมใจกันนี่ล่ะเด้อหลวงปู่ฝากทุกคน
ครับ ครับผม ครับ
นะ อันผู้บ่ได้ทานนำก็โมทนาบุญนำกันเนาะโมทนาบุญเอาก็ได้มัน
ครับ สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
ก็ได้คือกันคือกันหมด เอาปู่ขอจบแค่นี้เนาะ
ครับกราบนมัสการครับ
ครับสาธุ